โอเคมากสวยมากค่ะ น้องผู้ชายน้องผู้ชายน้องผู้ชายหันหน้าไปทางนู้นเลยค่ะ เออ ยกแขนขึ้นค่ะ น้องผู้ชายยกวางบนไหล่ผู้หญิงเลยยิ้มยิ้มด้วยค่ะ น้องผู้ชายยิ้มค่ะ ยิ้มค่ะ กูบอกให้ยิ้ม อะไรนะคะ
มันยิ้มได้อะพ่ออย่างไอ้เสพ
เอา เออเนี่ยลุงชัยลุงชัยอย่าขึ้นดอยมาพูดมาเจ้าแม่งก่อดอยอินทนนท์แม่งก่อเออถ้าขึ้นอย่างอี้เนี่ยลุงชัยอย่าปลอดภัยเนอะ มันอบอุ่นลุงชัย เนี่ยต้องอย่างนี้ เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวกัน ทิ้งอย่างน่ะ เดียวไปเตียวเถอะ
มันเที่ยวได้
มัสลิดแต่งมาเตียวอย่างอี้มันก็ปกติ นี่ก็ฟังกับผมอีทคะแนนนะต้องหันใจผมตัว เอาแต่ผมอ้าวหมอเสร็จแล้วเหรอครับโอ้ย
หมอมาช่วยปันมาเฮ้
หมอมาดูหน่อยแล้วมันค้างใส่ผมเลย มาเตียวไป
ไม่รู้พ่อ
ได้ปะ
มาโต้แทไปถูก แฮกันเนี้ยอะไรอย่างงี้ให้อิดไปเลยฮะเป็นคนปันน่ะ โอ้แล้วอย่างมืดทึก
อันนี้ถ้ามืดงามครับ
อ๋อถ้ามืดจะงาม
เขาเหมือนจะไทยมืดแล้วก็เปิดแฟลชจ้ะ
ปีเกตายเลยบอกครับบอก
ได้หมดครับ
มายืนเนี่ยยืนกับหมอฮะเพื่อจำละฮะ
ต้องว่ายัง
โอ้ย
อะไร
อุ้ยอุ้ย
ระวังตักไงนะ
โอเคเอามุม
นี่ นี่
น้องผู้หญิงคะน้องผู้หญิงคะยืนดีๆค่ะยืนให้สวยๆโพสท่าสวยๆค่ะโอเค ยิ้มยิ้มด้วยค่ะน้องโอเคมากสวยมากค่ะ น้องผู้ชายน้องผู้ชายน้องผู้ชายหันหน้าไปทางนู้นเลยค่ะ เออ ยกแขนขึ้นค่ะน้องผู้ชายยกวางบนไหล่ผู้หญิงเลยยิ้มยิ้มด้วยค่ะ น้องผู้ชายยิ้มค่ะ ยิ้มค่ะ กูบอกให้ยิ้ม อะไรนะคะ
มันยิ้มได้อะพ่ออย่างไอ้เสพ
เอายิ้มอ่ะโพสโอเคถ่ายรูปค่ะ1 2 3อ่ะน้องผู้หญิงหันหน้ามาค่ะอย่าเหิดค่ะน้องผู้หญิงค่ะอย่าเหิด โอเคโอเคโพสท่าโอเคมือไว้บนไหล่ค่ะมือไว้บนไหล่น้องผู้หญิงยิ้มผู้ชาย ยิ้มค่ะยิ้มยิ้มค่ะ โอเคค่ะ ไปรับรางวัลกันเลยค่ะด้านนอกค่ะเชิญค่ะเชิญเดินเดินค่ะเดินค่ะเดินตามผู้หญิงมาเลยค่ะให้ไวค่ะให้ไวเดินให้ไวค่ะเดินให้ตามผู้หญิง มาเดี๋ยวหัวจะฟาดกับพื้นค่ะ มานี่เลย โอเค
จืด ไวเซน แล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว